หนึ่งสองสาม ตึง อัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับเซลมาจากร้านรถดีเดย์อีกแล้วนะครับผม <laughs> วันนี้เซลมาจะมาเสนอรถเข้าใหม่เป็นเจ้า Isuzu Dmax All New นะคะ เครื่อง 1.9 Blue Power นะคะ ปี 2019 โอ้โห ปีใหม่มาก คันนี้มาในราคา 500,000 นิด ๆ เท่านั้น แต่เขาบอกว่าถูกกว่าป้ายแดง 100,000 บาท ป้ายแดงขายอยู่ที่ 650,000 โอ้โห ประหยัดไปเลย 150,000 บาท โอ้โห คุ้มสุด ๆ เดี๋ยวมาดูข้างหน้ากันบ้างว่าจะมีอะไรนะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่า กระจังหน้าเป็นหน้าเดิมๆนะคะ เป็นไฟเดิมไฟฮาโลเจน multi-reflector นะคะ มีความเหลืองนิดๆ เพื่อให้รู้ว่าเป็นไฟเดิมนะคะ จากโรงงานนะ กระจังหน้าเป็น X Series นะคะ โลโก้แดงแบบนี้หล่อๆเลยนะคะ มาในตัว S อันนี้ก็จะไม่มีไฟตัดหมอกแต่ราคาจะประหยัดกว่าตัวท็อปเยอะเลยนะคะ มาดูที่ด้านข้างนะคะ มาดูความหล่อกันนิดนึง มาพร้อมกับ แม็กซิ่งนะคะ คันนี้จัดทรงลงล้อให้เรียบร้อยเป็นแม็กเวลงานเลเซอร์ของแท้เลยนะคะ จะมีเลเซอร์ตรงนี้นะคะ มาพร้อมกับ แม็กเป็น 6 ก้านแม็กเวล 6 ก้านแบบนี้นะคะน็อต6รูในรุ่นของ Isuzu นะคะ จะเป็น 6 ก้านนะคะ แล้วก็เป็นยางขอบ 18 แก้มเตี้ยนะคะ ใครชอบความเท่แก้มเตี้ยนี่เราจัดให้เลยแม็กใหม่ยางใหม่โดยไม่ต้องร้องขอนะคะ เราแถมไปให้เลยนะคะ คุณภาพมาตรฐานอย่างแน่นอน นะคะ แล้วก็จะเป็นแคปเปิดได้ด้วยนะคะ รถของเราการันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ คัดเกรด A อย่างแน่นอน เน้นใช้งานยาวๆเลยนะคะ ด้านข้างนะคะ การันตีได้เลยว่า ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ สังเกตได้จากขอบโครงสร้างขอบประตูนะคะ เม็ด รอยสปอร์ตโรบอทสปอร์ตจิ้มไว้เดิมๆทุกจุดเสมอกันทุกจุดจากโรงงานไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ เดิมสนิทนะคะ แผ่นเพจประกบกัน 3 แผ่นที่ขอบประตูแบบนี้นะคะ ไม่มีเสียรูปทรงเลยนะคะ ไม่มีเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะน็อตเป็นน็อตเดิมๆทุกจุดไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ มาพร้อมกับคู่มือการใช้งานนะคะ อันนี้จากศูนย์ Isuzu โลโก้จาก Isuzu ยังอยู่ครบๆเลยนะคะ เป็นคู่มือ เรื่องระบบต่างๆ ในรถคู่มือเสริมความปลอดภัยต่างๆนะคะ มีครบเลยนะคะ ทุกซอกทุกมุมในรถเลย เอาไว้ไปศึกษากันได้นะคะ โอเคนะคะภาษีพรบเราต่อให้ฟรีอีก1ปีนะคะใช้งานกันยาวๆไปเลยอุ่นใจได้เลยนะคะซื้อรถกับดีเดย์นะคะด้านหลังโครงสร้างกว้างขวางนะคะเบาะนะคะมีที่เก็บอะไหล่ด้วยนะคะนี่จะมีที่เก็บอะไหล่อยู่ใต้นี้นะคะ เก็บของเล็กๆน้อยๆได้นะคะมีอะไหล่แม่แรงอยู่ใต้ล่างนะคะ กว้างมากนะคะ เม็ดอาร์คคมๆกริบๆรอยอาร์ครอยแต้มเดิมๆทุกจุดรอย QC marker ทุกจุดจากโรงงานนะคะตรวจสอบเรียบร้อยยังอยู่นะคะเหมือนป้ายแดงนะคะต่างจากป้ายแดงแค่เลขไมล์เท่านั้นนะคะคันนี้ติดฟิล์มให้เรียบร้อยเลยนะคะแถมฟิล์มให้นะคะสีบางๆเดิมๆไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาพร้อมกับ สติกเกอร์ Liqui Moly แถมให้นะคะเท่ๆเลยสไตล์วัยรุ่นเลยนะคะ แม็กไลเนอร์เป็นแม็กไลเนอร์เดิมๆจาก Isuzu เลยนะคะ <laughs> แล้วก็ไฟท้ายไฟถอยยังอยู่เดิมๆเป็นไฟเดิมจากโรงงานเป็นไฟฮาโลเจน multi-reflector นะคะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ DDI Blue Power นะคะ แม็กไลเนอร์เดิมๆสวยๆเลยจากศูนย์ Isuzu นะคะ แล้วก็น็อตเดิมๆโครงสร้างเลน R และเลน L ทั้งสองฝั่งยังเป็นโครงสร้างเดิมๆแข็งแรงทนทานนะคะน็อต แข็งแรงมากนะคะบึกบึนมากเลย นะคะ ใช้งานกันยาวๆเหมาะสำหรับบรรทุกของนะคะหรือว่าจะไปเสริมตู้เสริมคอกได้หมดเลยนะคะวิ่งงานกันยาวๆเดี๋ยวมาดูที่ภายในกันบ้างนะคะ ด้านบนหลังคาก็เดิมๆไม่มีผ่านไม่มีรอยทำสีไม่มีรอยขรุขระใดๆทั้งสิ้นนะคะเดิมมาก เดิมแล้วจะเป็นรถบริษัทนะคะอันนี้เราก็ส่วนมากเราจะเอารถบริษัทเข้ามานะคะเพราะรถบริษัทเนี่ยจะมีมาตรฐานสูงนะคะเข้าศูนย์ทุกระยะนะคะเราก็เลยคัดแต่รถเกรดดีๆเข้ามานะคะ มาฟังเสียงหล่อๆของเครื่องกันบ้างนะคะ คันนี้นี่เลย ฟังเสียงเครื่องกันแค่บิดกุญแจเท่านั้น ปึ๊บนี่พวงมาลัย power นะคะ ด้านข้างเนี่ยเดี๋ยวเราติดฟิล์มให้อันนี้เป็นกระดาษทิชชู่ <laughs> รอยติดฟิล์มเฉยๆยังกด ขึ้นลงให้ดูไม่ได้นะคะแต่ด้านข้างอ่ะเป็นกระจกปรับพับข้างไฟฟ้ามีระบบเซ็นทรัลล็อกให้เรียบร้อยนะคะ มีลำโพงทั้งสองข้างนะคะลำโพง ของประตูด้านข้างนะคะ แอร์เย็นฉ่ำๆเลยคันนี้ เราเติมน้ำยาแอร์ให้เต็ม limit เลยนะคะแอร์เป็นระบบแอร์ปรับมือนะคะมาพร้อมกับเกียร์6 speed นะคะเครื่องยนต์150แรงม้าเนาะ แล้วก็มาพร้อมกับเลขไมล์แค่ 100,000 นิดๆเท่านั้นในปี 2019 นะคะถือว่าใหม่มากๆนะคะใช้งานมาน้อยมากนะ แอร์แบ็กคู่หน้าด้วยนะคะเป็นถุงลมนิรภัยในส่วนของ คนขับและฝั่งผู้โดยสารนะคะ ด้านบนด้านไหนซอกไหนมุมไหนเราแกะเราล้างให้หมดทุกซอกทุกมุมเพื่อให้คุณได้รถที่ใหม่ที่สุดและสะอาดที่สุดนะคะ มีไฟในห้องโดยสารด้วยนะคะมีที่บังแดดให้เรียบร้อยมีที่เก็บเอกสารให้เรียบร้อย มีที่จุดบุหรี่ด้วยนะคะเอาไว้ต่อสายกล้องหน้านั่นเอง เนาะ มีเครื่องเล่นวิทยุ CD MP3 นะคะ ช่อง CD อยู่ตรงนี้เนาะเพิ่มเสียงลดเสียง เปิดปิดโหมดอยู่ตรงนี้นะคะ ฟังวิทยุได้เลย แล้วก็เชื่อมต่อ MP3 ได้นะคะ เชื่อมต่อสาย USB ได้เลยนะคะ ปึ๊บ ถ้าปิดก็กดตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่หน้าเครื่องกันบ้างนะคะ สวยๆเลย เบาะเป็นเบาะผ้านะคะ ระบายความร้อนได้ดีมาก เนาะ <laughs> เดี๋ยวเรามาฟัง เสียงเครื่องหล่อๆกันบ้างนะจ๊ะ <laughs> โอ้โห เสียงเครื่องอย่างหล่อ เดี๋ยว แผ่นกันความร้อนก็ยังเดิมๆอยู่โครงสร้างเดิมๆนะคะ อยากให้มาดูเครื่องยนต์นี้ก็โอ้โห แบตเป็นแบตอย่างดีอีกแล้ว ใช้งานกันได้หลายปีอีกแล้วนะคะ แผ่นเพจเดิมๆ เปรียบเสมือนบัตรประชาชนของรถก็ยังติดอยู่นะคะ โครงสร้างเดิมๆแผงข้างในก็เดิมๆทุกอย่างทุกซอกทุกมุม ไม่เป็นสนิมไม่มีรอยตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 150 แรงม้ากับเครื่องยนต์ 1,900 ซีซีนะคะ เป็นเครื่องยนต์ DDI Blue Power ใน Gen 2 รุ่น RZ4E นะคะ DC ได้รับการพัฒนาไปอีกขั้น ให้พลังแรงสูงสุดถึง 150 แรงม้าที่ 3,600 รอบต่อนาทีนะคะ แรงบิดสูงสุด 350 นิวตันเมตรที่ 1,800 ถึง 2,600 รอบต่อนาที ตอบสนองฉับไวยิ่งขึ้น ออกตัวเร็วขึ้น เร่งความแรงแซงได้เร็วขึ้น ตอบสนองทุกรูปแบบเลยทีเดียวนะคะ ใครสนใจคันนี้ก็โทรมาได้ที่เบอร์ 080-403-9998 นั่นเองนะคะ เบอร์เซลมะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งที่เบอร์ 080-403-9998 เรามีโปรโมชั่นดีๆให้อีกมากมายนะคะ ช่วยผ่อน ยาวๆไปเลยครึ่งปีนะคะ แล้วก็ได้รับเงินกลับบ้านไปอีกด้วยนะคะ ถ้าใครเครดิตดีก็โทรมาได้เลยที่เบอร์ 080-403-9998 นั่นเอง ภาษีพรบต่อให้ฟรีอีก 1 ปีดูแลหลังการขายกันยาวๆเลยนะคะ และมี warranty หลังการขายอีก 5,000 โลนะคะ รับรองคุณได้รถใช้งานดีๆ แน่นอน และก็ใช้งานยาวๆแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมจ้า <laughs>